สวัสดีครับ ผมนายณัฐภพ กันทรักษานะครับ วันนี้จะมาแก้โจทย์ วิชาคณิตศาสตร์นะครับ เป็นข้อสอบ O-net นะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ ก็อันดับแรกนะครับ โจทย์ กำหนด คือ วงเล็บ สองแสน ลบ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าสิบ นะครับ บวก สองพัน คูณ สามสิบห้า นะครับ อันดับแรกนะครับ เราจะมาหา คำตอบในวงเล็บก่อนนะครับ เป็นลำดับขั้นตอนนะครับ เพราะว่า เมื่อเจอวงเล็บนะครับ เราก็ต้องหาในวงเล็บก่อนครับ หลังจากนั้นก็มาหาคูณครับ เพราะว่าคูณกับหารมาก่อนลบนะครับ หลังจากนั้นก็จะไป บวกครับ มาเริ่มทำกันเลยนะครับ เป็น สองแสน ลบ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน ห้าสิบ ครับ ดึง ห้าสิบ ออกนะครับ ก็จะได้เท่ากับ สองร้อย ลบ สิบห้า ศูนย์ก็ยืมหน้ามาหนึ่งนะครับ ตัวนี้ไม่มีก็ยืมหน้ามาหนึ่ง สองก็จะเหลือหนึ่ง ข้างหน้าก็เป็นเก้า ส่วนข้างหลังเป็นสิบครับ ลบกันได้แล้ว ได้ห้า เก้าลบแปด นะครับ เป็น แล้วก็เอา ห้าสิบ ตัวนี้มาลบครับ มาลบกับ ห้าพัน ก็จะได้ หนึ่งแสนแปดหมื่นสี่พัน เก้าร้อยห้าสิบ นะครับ นี่ก็เป็นคำตอบของเรา แล้วเราครับก็ จะเอา สองพัน คูณกับ สามสิบห้า นะครับ ครับเราตัดศูนย์ออกไปนะครับ ก็จะเป็น สามสิบห้า คูณสอง สองห้าสิบ ทดหน้าหนึ่ง สองสามหกเป็นเจ็ด แล้วก็เติมศูนย์ลงไปครับ สามตัว ได้เจ็ดหมื่นนะครับ แล้วก็จะเอามาบวก ตรงนี้ครับ จะได้เท่ากับ บวก ก็ วิธีง่ายๆนะครับก็ ตัดตรงนี้ออกก่อน ครับ เพื่อให้มันเหลือเท่านี้ เจ็ดบวกแปดนี่จะได้ยี่ จะได้สิบห้านะครับ สิบห้า ลบหน้าหนึ่งก็เป็นสอง แล้วก็ใส่เลขข้างหลัง สี่เก้าห้าศูนย์ ครับก็ได้ สองหมื่น ขออภัยครับ ก็จะได้เป็น สองแสนห้าหมื่นสี่พันเก้าร้อยห้าสิบนะครับก็ตรงกับข้อที่สามนะครับ ข้อนี้ ครับ ผมก็มีเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ